รับ กับต้นทุนกับรอซุนมานฟีมัจลิสลักตี ในอากาศนิกานะไอ้ในอากาศนิกาในอากาศซื้อขายตรงนั้นในอากาศซื้อขายสลัม จะต้องส่งมอบและการรับนั้นกอบละตะฟารุกก่อนการที่ทั้งสองนั้นจะทำการแยกย้ายซึ่งกันและกัน เราโยนโยนรับลังทินะ ฟาเลาตะฟัรกอ ตะฟรมาจากชารัต ที่เจ็ด ถ้าหากว่าทั้งสองแยกย้ายกอบละกอบดีรอซินมาน ก่อนที่จะรับ จะส่งมอบหรือว่าจะรับ ต้นทุนทั้งหมดเลย บาตอลัลอักดูการซื้อขายนั้น การซื้อขายสลัมนั้นถือเป็นโมฆะทันที ข้อตกลงนั้นถือว่าเป็นข้อตกลงที่โมฆะ นะเอาบะดะกับดีบะดีฮิฟะฟีฮิคิลาฟุตฟริกิซัฟกะ หรือว่าเขาแยกย้ายกันหลังจากที่รับบางส่วนของต้นทุนไป รับบางส่วนไป ดังนั้นในประเด็นนี้ มีการคิลาฟมีความขัดแย้งในเรื่องมัสอะละตัฟรีกุซัฟกะซึ่งมีสองทัศนะ ทัศนะหนึ่งว่าเป็นโมฆะทั้งหมดทั้งที่รับและทั้งที่ไม่รับ แต่ทัศนะที่อาซะที่ซอฮ์ที่สุด ก็คือจะซอเฉพาะ ส่วนที่รับไปพร้อมกับสินค้าราคาที่เทียบกับราคาตรงนั้นที่รับไป ยกตัวอย่างว่า ให้ไปแสนหนึ่งต้องการอินทผลัมหนึ่งร้อยกิโล นะรับมาห้าหมื่นอีกห้าหมื่นหนึ่งไม่ได้รับ แสดงว่าที่ซอนั้นซอเฉพาะห้าหมื่นกับห้าสิบกิโล ส่วนที่ว่าไม่รับกับอีกห้าสิบกิโล อินทผลัมนั้นก็ส่วนนั้นไม่ซอ ไอ้นี่ทัศนะเตอาซอ เอานะครับในเงื่อนไขในชารัตนี้ก็บอกว่าอัลกับอายตะกอบะดจะต้อง ต้องรับต้องส่งมอบและต้องรับในมัจลิส ทีนี้คำว่ารับตรงนี้ต้องเป็นการรับแบบฮะกีกีมุสลิมบอกว่าวัลมุตะบะรุอัลกับดุลฮะกีกียู และสิ่งที่ถูกพิจารณา จะต้องเป็นการกับดุลฮะกีกีเป็นการรับแบบรับจริงๆ หมายความว่ารับจากมือของผู้ซื้อจริงๆใช่ไหมบาเอะนี่ มุสลิมอิลัยนี่ต้องรับเบี้ยรับต้นทุนรับ รอซุนมานั้นจาก มือของมุสลิมจริงๆ หรือไม่กับตัวแทนตัวแทนนี่ก็ถือว่าจริงๆนะ ถือว่าฮะกีกี ยกตัวอย่างเช่นว่า ฟังมุสลิม ฟังผู้ที่ทำการซื้อ นายทุนนี้ ส่งตัวแทนไปเจรจา ฟังนี้ฟังฟังโบที่ขายของนะฟังโบที่มีสินค้านี้ก็ส่งตัวแทนไปเจรจา นะฟังนายทุน อ่าก็ได้มอบเบี้ย ตัวแทนนะตัวแทนของนายทุนนี้ก็ได้มอบเบี้ยในมัจลิส ตัวแทนของฝั่งนู้นก็รับอันนี้นำว่าก็ก็บัตรฮากิกีไหม ก็เรียกว่ากอบัตฮากิกีเหมือนกัน นะถ้าตัวแทนนะนะถ้าตัวแทนถือว่ากอบัตฮากิกี แต่ถ้าในรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งก็จะเรียกว่าไม่ใช่เป็นกอบัตฮากิกีเป็นกอบัตแบบฮุกมี ตรงกันข้ามกับกอบดุลฮากิกีคือกอบดุลฮุกมี ฮุกมีคือในด้านฮุกกมนั่นถือว่ายืน แต่ความเป็นจริงไม่ใช่อ่า เอาเราแหละประเด็นไหนถือว่า มีการยืนจริงๆมีการยืนเหมือนกันแต่ว่ายืนนั้นนั้นไม่ใช่ไม่ใช่ยืนแต่เป็นแบบฮากิกี อ่าเราแรกนะครับฟะลาอาฮาลัลมุสลิม ดังนั้นนะครับถ้าหากว่าได้ทำการ ฮาวาละ โดยมุสลิมมุสลิมมุสลิมเลยแหละนะมุสลิม ฟะลาอาฮาลัลมุสลิมู อาฮาละนี่แปลว่า เอ่อมันเอามาจากคำว่าฮาวาละหรือว่าฮิวาละ อ่าซึ่งบทฮาวาละฮิวาละนี่ต่อไปข้างหน้าจะถึงนะเป็นรูปแบบของการโอนหนี้สินให้คนอื่นจ่าย โอนหนี้สินให้คนอื่นจ่ายไม่ใช่โอนเบี้ยแบบไปธนาคารเหมือนเราก็จะตรงนี้นะก็เรียกว่าเราเราเปลี่ยนหนี้สินที่ว่าเรามีนี่ ให้คนอื่นไปจ่ายแทน อ่ารูปมันเยอะมันหรือ เราอ่านก่อนก็ได้นะอ่านก่อน อ่านก่อนเดี๋ยวก่อยก่อยขึ้นกระดานอธิบายอีกทีนึง ฟะลาอาฮาลัลมุสลิมุบิรอซินบิรอซิมาลิสลัม แต่หากว่าได้ทำการโอนหนี้แปลไปก่อนเนาะ ได้ทำการโอนหนี้สินโดยมุสลิมโดยผู้ซื้อ บิรอซีมาลิสลัมโดยกับต้นทุนของการซื้อขายสลัมนี่ แกโอนให้คนอื่นจ่ายให้ วะกอบาดะฮุลมุฮตาล และได้ทำการรับกับมัน โดยมุฮตาล โดยมุฮตาลมุฮตาลคือใครมุฮตาลนี่แปลตามนี้ก็คือผู้ที่รับการโอนหนี้ มุฮตาลแปลว่าอะไรครับผู้ที่รับการโอนหนี้ มุฮตาลนั้นก็ได้รับ แปลไปก่อนนะเดี๋ยวจะอธิบายอีกทีหนึ่ง มุฮตาลนั้นก็ได้รับกับต้นทุนตรงนั้นแต่มันเป็นการโอนหนี้จากฝั่ง มุสลิม วะฮุวัลมุฮตานี่คือใคร มุฮตานี่วะฮุวัลมุสลิมุอิลัย มุฮตานี่ก็คือมุสลิมอิลัย คือคนขาย คนที่ถูก อะไรก็เรียกว่า คนที่ถูกยืนต้นทุนให้ มุฮตานั้นก็ได้รับต้นทุนอันนั้นได้รับจากใครมีนั่นมุฮาลอะลัยฮิจากผู้ที่ถูกโอนหนี้บนเขา ฟิลมัจลิสในมัจลิส ลัมยักฟีถือว่าไม่เพียงพอ อ่าถือว่าไม่เพียงพอเอาเราอธิบายปนี้ก่อนนะ เรื่องฮาวาลานี่มันมีอยู่ปนี้เรื่องการโอนนี้ อ่ามันมี มูฮีน มุฮตาน มุฮานอะไร มันเป็นกับ มูฮีนเป็นลูกหนี้ของมุฮาน ส่วนมุฮานอะไรนั้นเป็นลูกหนี้ของมูฮีน เข้าใจไหมอ่าเราเลยยกตัวอย่างนะ อ่า ใครดีเอาชาริฟ ชาริฟนี่ตอนนี้สถานะมุสลิม สถานะหนึ่งก็คือเป็นมุสลิมกัน แล้วก็เป็นมุฮีน มุฮีนนี่แปลว่าคนที่โอนนี้ อืม อ่าอะไรเลย ฮะ เอออิลฮาลอิลฮาล อ่าอิลฮาล ไม่รู้อิลฮาลไหนเนาะ เดี๋ยวตกมาอิลฮาลนี้เอา เอาอิลฮาล อิลฮาลนี่เป็นมุสลิมอีเลย เป็นปกเป็นเป็นอะไรเจ้าของสินค้า แล้วก็เป็นมุฮตาล อ่ามันจะมีอีกคนหนึ่งแต่ว่าไม่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายสลัม อ่า อาลีอะไรกัน อาลีนี่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการการซื้อขายสลัมสถานะเดียวก็ก็คือมุฮานอะไร อ่า ปัญหามุฮินเราอาจจะไม่เข้าใจมุฮานเรามุฮตานตอนนี้อาจไม่เข้าใจมันจะมีบทของมันแต่ว่าเราอธิบายตรงนี้นะต่อไปบทฮาวาลาเราจะเข้าใจเข้าใจ ง่ายๆไปเลย อ่ามันเป็นอย่างนี้ ชาริฟนี่เป็นลูกนี้ เป็นลูกนี้ของ อิลฮัล เป็นลูกนี้ของไอ้นี่ นี่เจ้านี้ แสนหนึ่งระหว่างสองคนนี้ นะเข้าใจนะก็เป็นหนี้กันมาก่อนนะเป็นหนี้กันมาก่อน ชาริฟมีหนี้สินกับอิลฮานเท่าไหร่ครับ หนึ่งแสนบาท ฮาวาลานี่มันต้องมีเรื่องนี้มาก่อนต้องปูทางเรื่องนี้มาก่อนนะ ชาริฟเป็นลูกหนี้คือเป็นติดหนี้กับอิลฮานซึ่งอิลฮานตอนนี้มีสถานะอีกอย่างนึงตอนนี้คือเป็นมุสลิมเลย จะเป็นคนหาสินค้าให้กับ ชาริฟ อ่า คนนี้ไม่เกี่ยวข้องอะไร แต่อาลีนี่ก็เป็นลูกหนี้ทิ้งแล้ว เป็นลูกหนี้ใคร เป็นลูกหนี้ของชาริฟ เอาในจำนวนเบี้ยถามกันเลยหนึ่งแสนบาท เข้าใจไหมตรงนี้ สลับกันเป็นลูกหนี้นี่เป็นลูกหนี้ของคนนี้ ชาริฟนั้น เป็นเจ้าหนี้กันแสดงว่ามีสองสถานะเรื่องนี้นะ เป็นเจ้าหนี้ด้วยเป็นลูกหนี้ด้วยเป็นลูกหนี้ก็ใกล้เป็นลูกหนี้ก็อินฮัน เข้าใจนะ เป็นเจ้าหนี้ด้วยก็คือเป็นเจ้าหนี้ของ อาลี ดังนั้นเรื่องฮาวาลานี่ ฮาวาลานี่ไม่ความแบบเลยก็คือในกรณีที่เป็นรูปแบบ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 นี้นี่ นะ ชาริฟนี่สามารถที่จะโอนหนี้ของตัวเองที่ต้องจ่ายให้กับอิลฮาน ให้อีกคนหนึ่งรับผิดชอบก็คือ อาลี พอเห็นแบบไหม สามารถที่จะโอนหนี้ที่เขาเป็นหนี้สินกับอิลฮาน ให้อีกคนหนึ่งคืออาลีนี่เป็นคนรับผิดชอบในการชดใช้หนี้ นะดังนั้นชาริฟก็บอกว่า ไอ้ทรัพย์สินสลัมที่เราจะทำการซื้อขายล่วงหน้าตรงนี้ข้าพเจ้าก็โอนหนี้ของฉันที่ว่า ที่ว่าอาลีนี่ เอ่อเป็นเป็นลูกหนี้นี่ให้ฐานนั้นไปเอา ให้อินฮานนั้นไปเอาหนี้สินเดี๋ยวฉันมีกับฐานนั้นไปเอาจากอาลี ซึ่งเอาเบี้ยนี้แหละมาเป็นต้นทุนในการซื้อขาย สลัม เข้าใจไหมเอาถ้าไม่มีเรื่องการซื้อขายสลัมไม่มีปัญหาโอนนี้คือการโอนแบบนี้ทำได้ ไว้ป่าไหมชาริฟนี่สามารถที่จะให้ อินฮานนั้นไปเอาหนี้จากคนนี้ได้ด้วยเงื่อนไขว่า คนคนนี้ต้องยินยอมแต่ว่า ด้วยเงื่อนไขว่าอินฮานต้องยินยอมได้มานี่เราจะให้เรา ไอ้นู่นเป็นเดกับเราแสนหนึ่งซึ่งเราก็เป็นเดกับเตือนแสนหนึ่ง ทีนี้ให้เตือนนั้นไปเก็บหนี้ของเรานั้นจากคนนู้น ก็ว่าเราเกรงใจแล้วสมมตินะชาริฟว่าเราไม่อันไปตวงเลยนี่ ถ้าว่าเป็นคนเอิญนี่น่าว่าน่าว่าได้ปื้อมันเขาตานุ่งเขาก็เกรงใจคิดสมมติสมมตินะเป็นการสมมติ อ่าการสามารถกระทำได้ดังนั้นเมื่อได้ที่อาลี เมื่อได้ที่ว่าทำข้อตกลงเสร็จนะ หนี้สินของชาริฟระวังอิลฮาน จบ นะไม่ต้องจดใจได้กันเลย หนี้สินของอาลีที่ต้องจ่ายให้ชาริฟ จบเหมือนกันหน้าที่ของอาลีตอนนี้คือต้องจ่ายหนี้สินให้กับ อิลฮานเมื่อได้ที่จ่ายหนี้สินให้อิลฮานจบ ก็แสดงว่าหนี้สินจบกันกลับกันไม่ต้องมีอะไรขวากกลางกับชาริฟแล้ว นี่รูปแบบของฮาวาละ อาฮาลานะรูปแบบของอาฮาลา หรือว่าฮาวาละถ้ามัสดัดมันจะใช้คำว่าฮาวาละ แต่พอเป็นฟิอลนี่มันจะใช้บทอิฟอานเป็นอาฮาลายูฮีลุอิฮาลา นะมันมันมันพอฟิอลใช้คนละคำ กับตัวมัสดัดมัสดัดนั้นคือฮาวาละ เอาทีนี้ เรารับมาเรื่องนี้ทีนี้เรื่องสลัม รับมาเรื่องสลัม ตอนนี้ชาริฟเป็นเจ้าหนี้ของอาลี แต่เป็นลูกหนี้ของอินฮาน ชาริฟต้องการทำทำการซื้อขายมังคุดร้อยโลว่าสมมตินะ มังคุดสักเอาพันกิโลกันอะไรกันว่างนี้มังคุดตก อ่าด้วยเงิน หนึ่งแสนบาท ชาริฟก็บอกว่า ผมก็มอบ ทรัพย์สิน จำนวนหนึ่งแสนบาทซึ่งตอนนี้เป็นหนี้ เตียลี นะทำการโอนหนี้ให้ท่านนั้นไปรับเบี้ยจากตรงนู้น สมมติคุยกันแล้วก่อนหน้านั้น ให้ท่านไปเก็บจาก อาลี นะเพื่อต้องการซื้อมังคุด อ่าหนึ่ง พันกิโล อ่ากำหนด ส่งมอบวันที่หนึ่งกรกฎาคม นะณที่ ร้าน อ่า เทเมกรี อ่าร้านชาริร้านชาริฟ ผลไม้สดทั้งหมดนะ อืมเทเมกรี ซึ่งก็ อันนี้ก็บอกว่ารับการโอนนี้อันนี้ก็จ่ายให้ แต่ตรงนี้นี่คือจ่ายใครเป็นคนจ่ายอาลีนี่จ่ายให้กับอิลฮาน นี่ก็เรียกว่ารับกอบัตแบบฮุกมีรับแบบฮุกมีไม่ใช่รับแบบฮากิกีจริงอยู่ว่าเบียร์นี้เป็นเบียร์ของใคร เบียร์ของชาริฟ แต่คนที่ส่งมอบคือใคร ส่งมอบคืออาลีและส่งมอบนั้นไม่ใช่เป้าหมายเพื่อทำการซื้อขายแบบสลัมเป้าหมายเพื่อต้องการจดจ่ายหนี้ของตัวเอง เข้าใจไหมก็เรียกนั่นก็เรียกว่ากอบัตแบบฮุกมี ไม่ซอแบบนี้นะครับซื้อขายสลัมแบบนี้ถือว่า ไม่ได้นะ ต้องเป็นกอบัตแบบฮากิกีส่งมอบจริงๆแสดงว่า ถ้าในกรณีแบบนี้นี่ทำเพื่อให้มันซอ ก็ไปบอกอาลีตรงๆว่าตอนนี้นี่เราทำทำทำธุรกิจธุรกิจนะใกล้ซื้อใกล้ผลไม้ให้อินดาหน้าสินค้ามาให้ อ่าเบียร์ตึนนึงติดติดแสนนึงนะ เอามาใจเราก่อน เข้าใจไหมกะใจรับไอชาริฟ ชาริฟกะเอาเบียร์นั้นยืนให้อินฮานพร้อมกับอากัดอัสลัมตุอิลัยกะฮาซันมัน สินค้านั้นสินค้านั้นสินค้านั้นอธิบายคุณสมบัติจำนวนตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น นะวันที่ที่ส่งมอบและก็บอกระบุ สถานที่ถ้าหากว่าสถานที่นั้น ที่เราตกลงอากาศนั้นไม่เหมาะสมหรือว่าเหมาะสมแต่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายการระบุสถานที่ส่งมอบ เป็นอันว่า ซอแต่ถ้าหากว่าให้ไปรับเบียร์โดยตรงจากอาลี ไอ้นี่ถือว่าไม่ซอต่างๆที่เบียร์นั้นก็เบียร์ของ ชาริฟนั่นแหละนะนั่นก็เรียกว่ากอบัตแบบ ฮุกมีถือว่าจ่ายไม่ได้ไม่ซอ อ่าที่รับมาเลยที่สำนวนอีกทีเลยนะ นี่แหละ อ่าเราเล่นนะฟาลาอาฮาลัลมุสลิมขอให้บาปนะถ้าหากว่าได้ทำการโอนนี้ โดยมุสลิมมุสลิมคือชะริฟบิรอซีมาลิสลัม ด้วยกับต้นทุนของการซื้อขายแบบสลัม ว่าก็บรรลุมุฮตานมุฮตานได้รับมุฮตานในที่นี้คืออินฮาล ผู้ที่รับการโอนนี้ อธิบายอีกทีหนึ่งมุฮตานคือใครว่าฮุอันมุสลิมอิลัย นั่นก็คือมุสลิมอิลัยก็คือคนที่เป็นพ่อค้าคนที่เป็นคนหาสินค้า แต่รับมันรับจากใครครับมีนั่นมุฮานอะไร จาก มุฮานอะไรผู้ที่ถูกโอนนี้บนเขาหรือว่าแลกง่ายๆผู้ที่เป็นลูกหนี้ของมุสลิม ผู้ที่เป็นลูกหนี้ของมุฮีนผู้ที่เป็นลูกหนี้ของชะริฟ รับจากคนนู้ เอาเบียร์ของเขาก็จริงเบียร์ของชะริฟก็จริงแต่รับจากคนนู้ รับนั้นฟินมัจลิสในมัจลิสลัมยักฟีไม่เพียงพอนะจ่ายไม่ได้ อ่าถือว่าจ่ายไม่ได้ลัมยักฟี อ่าเราเลขข้างล่างอีกนะว่ากอบะดะฮุนมุฮตานซาวาอุนอาซินะละฮูฟีกับดิฮิ อัลมุฮีลุอิซนันญะดีดันเอาลา ไม่ว่าจะอนุญาตให้กับเขาให้กับมุฮตัล ให้กับ มุสลิมอิลัย หรือว่าในตัวอย่างเรานี้ให้กับอิลฮาล ฟีกับดิฮีในการรับสิ่งนั้นในการรับต้นทุนนั้น อาซินะอัลมุฮีลมุฮีลูฟาอิลนะ อนุญาตโดยมุฮีนโดยมุสลิม นะโดยโลกนี้ของเขาอิซนันญะดีดันเอาลาเป็นการอนุญาตไหมหรือไม่ก็ตาม ยังไงก็ใช้ไม่ได้ลัมยักฟีใช้ไม่ได้ กอลูฮูลัมยักฟีนะเลยนะกอลูฮูลัมยักฟีนี่ลิอันนัลฮาวาละ ไลซัต กับดันฮะกีกียัน เนื่องจากว่าฮาวาละฮาวาละคือการโอนนี้ ฮาวาละนั้นมัสดัดมาจากคำว่าอาฮาลานะ เวลาเป็นมัสดัดใช้ใช้วาซันฮาวาละฮิวาละ แต่พอใช้เป็นแฟนนั้นใช้บทอิฟอานอาฮาลายุฮีลุอิฮาลา เนื่องจากฮาวาละหรือว่าการโอนนี้นั้นไลซัตมันไม่ใช่เป็นกอบดันฮะกีกียันไม่ใช่เป็นการรับ หรือว่ายื่นมอบแบบแท้จริง ใช่แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นการกอบัตแบบฮะกีกีนี่ลิอันนัลมุฮาละอะลัยฮิเนื่องจากผู้ที่รับการโอนนี้เออผู้ที่โอโทกโอนนี้บนเขาในตัวอย่างก็คืออาลีนี่ อยู่อัดดีได้จ่ายกับมัน อันจิฮะตินัฟซีเกี่ยวกับตัวเองหรอกคือจ่ายนี้ ละอันจิฮะติสลัมไม่จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายแบบสลัม เข้าใจไหม เข้าใจนี้หรอกแต่ไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการซื้อขายสลัมที่ เข้าใจนี้ของเขา อ่าดังนั้นถึงแม้ว่ารับกับมือก็จริงรับทรัพย์สินของชาริฟก็จริง แต่เป้าหมายของคนยืนมันคนมันคนละเป้าหมายกันไอ้หนึ่งเป้าหมายของอาลีคือจ่ายหนี้ เป้าหมายที่เอาเบี้ยไปต้องการทำการซื้อขายแบบสลัม อ่าโดยเหตุนี้ก็คือที่ว่าใช้ไม่ได้พะนั้น อ่ามุสลิมกล่าวว่านะอัมใช้แล้ว อินกอบะดะฮุนมุสลิม มุสลิมุมินันมุฮานะลัย ถ้าหากว่าได้ทำการรับ กับทรัพย์สินทรัพย์สินดังกล่าวนั้นนะโดยมุสลิม มินันมุฮานอะลัยจากมุฮานอะลัย อ่าคือ ชาริฟนี่ไปเอาจากมือของอาลีก่อน เอามินันมุสลามีอิลัยหรือว่ารับจากมุสลิมอิลัย อ่าสมมติอาลียืนให้มุสลิมอิลัยยืนให้อินฮาล ซึ่งกับชาริฟก็ไปรับจากมือของอินฮาลอีกทีหนึ่ง บะดะกับดีฮีหลังจากที่เขานั้นรับกับมันบิอิซนีด้วยอิซนของมุฮีน บิอิซนีฮิบิอิซนินมุฮีนหรือว่าบิอิซนินมุสลิม เห็นป่ะไหมอาลียืนให้ ยืนยืนยืนให้ อิลฮาล ถึงกะ ชาริฟนั้นมาเอาทรัพย์สินนั้นนั้นกลับมาจาก อิลฮาลอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นยืนลบ อ่าเข้าใจนะหลังจากนั้นยืนลบวะซัลลามะฮุอิลัย และมุสลิมหรือว่ามุฮีนผู้ที่โอนนี้หรือว่าผู้ที่ทำการซื้อขายล่วงหน้า ก็ได้มอบกับต้นทุนอันนั้นอิลัยฮีไปยังเขาไปยังมุสลิมอิลัย ไปยังพ่อค้า คนห้าสินค้าฟินมัจลิสในมัจลิส ซอฮาถือว่าซอใช้ได้ แต่ถ้าหากว่าเพียงอาลียืนให้ อินฮาน หรือว่ามุฮันอะไรยืนให้มุฮตาลไอ้นี่ไม่ซอ พอเข้าใจไหม ไว้บาปนะ อ่าคือไม่ความว่าต้องต้องผ่านมือต้องผ่านมือคนเนี้ย คนที่เป็นเจ้าของทรัพย์สินจริงๆก่อน อ่าห้าไม่แล้วนั่นก็ให้อาลีใจนี่ เฉยๆไปนั่นนะครับ อ่านั่นมันไม่ได้ในในกรณีนั้นคือไม่ได้ เอามัดไปวัสซามินและเงื่อนไขที่แปด เงื่อนไขที่แปดก็คือ อายะกูนะอักดุสซะลามีนาจิซัน การเทอากัดในการซื้อขายสลัมนั้นจะต้องเป็นอากัดเทลุลวง ลุลวงเบ็ดเซ็ตกันเลยนะลุลวงเบ็ดเซ็ต ไม่มีสิทธิ์ให้เลือก ลายะดคุลูฮูคียารุชรตีความหมายนะอันนี้เมื่อการอธิบายความหมายนะเป็นคำเป็นถ้อยคำที่เมื่ออธิบายความหมายคำว่าอากาศของสลัมนาจิสมันลุลวงมันเบ็ดเสร็จไม่ความว่าปลี ลายะดคุลูฮูคียารุชรตี ไม่เข้าไปในมันไม่เข้าไปในอากาศสลัม การเลือกแบบวางเงินไข เราเรียนแล้วก็หน้านี้เรื่องเคียดใช่ไหม อ่าเรื่องฮักกุลเคียด เวลาเราทำการซื้อขายเราจะมีสิทธิ์ให้เลือกเท่าไร สามใช่ไหมใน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 ตัวมาตันนะสาม สามสิทธิ์ในการเลือกหนึ่งก็คือขิยารมัจลิสสิทธิ์ในการเลือกในมัจลิส ตราบใดที่เรายังอยู่ในมัจลิสซื้อขายอยู่เลยซึ่งไม่รอการซื้อขายเสร็จแล้วจ่ายเบี้ยเสร็จแล้วแต่ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะดำเนินการซื้อขายนั้นต่อไป หรือว่าจะยกเลิกก็ได้ เป็นนั้นไหม อย่างที่สองคืออะไรเราสามารถคนขายนี้สามารถที่จะวางเงื่อนไขให้กับผู้ซื้อได้ว่า ภายในเวลาสามวันหากไม่พอใจสินค้านี้เอามาคืนลบได้ อย่าเกินสามแต่ว่าภายในสามวัน อย่างที่สามถ้าหากว่าสินค้ามีตำหนิที่เกิดขึ้นก่อนการ อากัด หรือว่าในขณะที่อากัด อ่าอย่าหลังจากอากัดไม่ใช่อยู่กับเราแล้วตัวตัวตำหนิเกิดอากัดนั้นเกิดขึ้นก่อนการอากัดเอ่อตำหนินั้นเกิดขึ้นก่อนอากัด อันนั้นก็สามารถที่จะยกเลิกสินค้าได้คืนสินค้าลบเอาเบี้ยลบได้ก็เรียกว่าคิยารุล ไอบแสดงว่าคิยารมีแต่อะไรคิยารมัจลิส คิยารุชัรและก็คิยารุนไอบี ทีนี้มุสลิมบอกว่าการซื้อขายแบบซาลัมนี้ต้องเป็นการซื้อขายแบบลุล่วงเบ็ดเสร็จ ไม่มีคิยารชรัตถึงให้เลือกสามวันไม่มีให้เบี้ยไปแล้วแสนนึง แล้วก็ให้โอกาสเลือกสามวันถ้าว่าไม่พอใจก็ยกเลิกอันนี้ไม่มี อ่าแรงว่าต้องเป็น ถ้าว่าอีทำก็ต้องลงก็คือพอเสร็จแล้วเสร็จเลย เข้าใจไหมเสร็จแล้วเสร็จเลย แต่ถ้าคิยารมัจลิสนั้นโอเคนะบิคิลาฟีคิยาคิยาริลมัจลิสแตกต่างจากการคิยาร ในมัจลิสจะแตกต่างจากการเลือกในสถานที่ซื้อขายไอ้นั้นฟะอินนะฮูยัดคุลู แต่จริงแล้วฟะอินนะฮูฟะอินนะคิยารุลมัจลิสยัดคุลูฮูยัดคุลูอักดุสสลัมอักดัสสลัมเข้าในอากาศสลัมก็คือสามารถที่จะเลือกได้ถึงแม้เรายืนเบี้ยแล้ว เห็นไหมพอค้าคนเจ้าของเบี้ยนี่ยืนเบี้ยแล้วให้กับคนคนขาย ว่านี่เราส่งมอบเบี้ยหนึ่งแสนต้องการอินทผลัมหนึ่งร้อยกิโล นะเวลาตันอากาศเสร็จแล้วแต่ยังไม่ออกจากร้านที่สมมตินะยังไม่ออกจากห้องที่ ยกเลิกได้เลยก่อนนะตราบใดที่ไม่แยกย้าย แต่ถ้าไปวางเงินแค่ว่าสามวันให้เลือกอันนี้ไม่มี ไม่ได้ นะเพราะอะไรครับทุกๆอากาศถือว่า ทุกวางเงินแค่ว่าต้องรับในมัจลิส จะไม่มีอากาศแบบจะไม่มีขิยาตแบบชรัต มันจะเป็นหลักการอยู่นะกุลอักเดน อ่ามันจะมีหลักการกอยได้อยู่ พูดมาเลยไหม ไม่มาดีนะ กุลอักเดน ยุช ตารตุ ฟีฮิ อัตตะกาบุต ทุกๆอากัดที่ต้องวางเงื่อนไขในมันว่าจะต้องรับ ฟิลมัจลิส ให้ละเอียดนิด ลายัดคุลุฮุคิยารุชรติ จะไม่เข้า ในมัน ลายัดคุลุฮุ คิยารุชรติ อ่าแต่ว่าให้เลือกสามวันนั้นคือไม่มีอะไรแล้วแต่ที่ทุกวางเงินไขว่า ให้เลกกันในมัจลิส ยกตัวอย่างไอ้นี่ เฉพาะต้นทุนนะเฉพาะต้นทุนสินค้ามาทีหลังอยู่แล้ว เฉพาะต้นทุน อ่าถ้าว่ามันมีเงินใช้ว่าต้องรับในมัจลิสคียัตมัจลิสไม่มี อะไรเลยแต่ว่ามันต้องรับในมัจลิสยกตัวอย่าง เช่นการแลก การแลกอะไรข้าวสารกับข้าวสาร เงินใกล้ตะกอบุตไหม ข้าวสารกับข้าวสารมันมีฮุลูนตะกอบุตตะมาซุน มีตะกอบุตอยู่ด้วยถ้ามีตะกอบุตนี่เราไปวางเงินใครวะ นี่เราเรียกข้าวสารกับข้าวสาร เราข้าวสาลีเราข้าวข้าวข้าวเล็บนกจนข้าวสังยศ เราวางเงินใช้ไว้ในสามวันนะ ถ้าไม่พอใจก็มาคืนอันนี้ไม่ได้ นะเพราะว่ามันเป็นการเสียค่ายที่ว่ามีเงินใครมีชะรัตว่าจะต้องตะกอบุตฟินมัจลิส จำเป็นจะต้องมีอะไร จำเป็นอ่าก็เรียกว่าไม่มีเคียดไม่มีเคียด อ่าชะรัตแต่ถ้าเคียดมัจลิสได้ถ้าว่าอยู่ในข้อตกลงอยู่ในนี้เลยเราอีเลิกยกเลิกไม่มีปัญหาตรงนั้น เอานะแค่นี้ก่อน อ่าต่อไปอะไรฟัสลุน ฟีอะห์กามิฟีอะห์กามิรเราะห์นี ฟัสลุนฟีอะห์กามิรเราะห์นี วัลลอฮุอาลัมแค่นี้ก่อนวัลลอฮุอาลัม